สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีเมษเป็นการทำนายดาวจรของเดือนเมษายนนะครับแป๊บเดียวครับ เพิ่งสวัสดีปีใหม่เมื่อวานนี้เอง สงกรานต์แล้วเหรอแป๊บเดียวเองจริง <laughs> เร็วเนาะวันเวลาจริงๆเขาก็เดินเท่ากันแหละแต่ทำไมความรู้สึกมันเร็วหรือยังไง นะ <laughs> ครับเอาเริ่มกันครับ ลัคนาราศีเมษนะครับ ดาวประจำตัวท่านคือดาวอังคารนะครับนี่ตรงนี้อยู่นี้ วันนี้เดี๋ยวนี้ไปอยู่ไหนอ่ะอังคารอยู่ไหนไปอยู่ลาภะครับนะฮะลาภะแปลว่าอะไรลาภะแปลว่าลาภผล งอกเงยดีนะครับเหมือนหว่านข้าวเปลือกลงไปฮะเดี๋ยวขึ้นไปต้นข้าวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับตรงนี้ถือว่าดีครับนะครับ ไปอยู่ในภพลาภะฉันกำลังอยู่ในจุดที่ในเดือนนี้ในเดือนมีนาในเดือนเมษายนเนี่ยจะเมษาคมจะเดือนเมษายนเนี่ยฉันงอกเงยดีนะฉันงอกเงยดีนะครับอยู่ร่วมกับใครฮะอยู่ร่วมกับอะไรฮะดาวเสาร์ครับนะครับเสาร์มาอยู่ร่วมอย่างนี้เสาร์อังคารร่วมกันนะครับในภพราศีกุมนะครับ งอกเงยนี่การงานนี่นะฮะงานกับความงอกเงยเจอกันแสดงว่าในส่วนดีในส่วนดีนะครับในส่วนดีคืองานของลัคนาราศีเมษจะงอกเงยดีในเดือนเมษายนนะครับนี่ส่วนนี้คือส่วนดีครับนะครับและอะไรล่ะมาทับลัคพฤหัสนี่ครับมาทับพฤหัสมาจากราศีมีนแสดงว่าราศีมีนนี่คือวินาศนะนะครับวินาศนะแปลว่าอะไรก่อนวินาศนะต่างถิ่นแดนไกลนะไอ้คำว่าต่างถิ่นแดนไกลเนี่ยภูมิภาคก็ได้นะต่างประเทศก็ได้นะแต่ว่ามันไม่ใช่ข้างๆเคียงๆเงี้ยไม่เอาคือมันไกลแหละต้องใช้คำว่าไกลหน่อยนะครับกรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพกลางกับเหนือกลางกับใต้กลางกับอีสานตะวันออกตะวันตกอะไรอย่างเงี้ยหรือต่างประเทศไปเลยเอาไม่ว่ากันนี่นะฮะแสดงว่าในช่วงที่ดาวพฤหัสยังทับลักอยู่เนี่ยต่างถิ่นแดนไกลให้คุณประโยชน์กับดวงชะตางานฉันเป็นไงงานฉันเป็นไงงานฉันงอกเงยดีชะมัดญาติเลยนะครับทีนี้งานคุณงอกเงยเนี่ยจะทายอย่างนี้ลัคนาราศีเมษเหมือนกันเลยเปี้ยเฮ้ยเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ครับไม่มีทางครับเอาใช้คำนี้อย่าใช้ก็เป็นไปไม่ได้ไม่มีทางดีกว่าใช้คำนี้มันจะดูรุนแรงกว่านิดหนึ่ง <laughs> เราต้องการความรุนแรงนิดหนึ่งนะครับไม่มีทางครับ ลัคนาเดียวกันนะครับ ดาวจรอยู่เหมือนกัน ทายไม่เหมือนกันครับเอ้ย มีเหตุผลอะไรเขาใช่ไหมเขามาก็ต้อง ทำไมถึงจะให้ฉันทำไมถึงไม่ให้ฉันอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ ทำไมลำเอียงกับฉันหรอเขาไม่ได้ลำเอียงหรอก เพราะดาว มีหน้าที่ที่มาทำให้กับคุณน่ะ มันไม่เหมือนกันครับเขามาอยู่ตรงเนี้ย นะฮะดาวอังคารอยู่ตรงเนี้ยในราศีกุมเนี่ย นะครับ คือจะบอกว่า ให้หมดทุกคนไหม ก็ไม่ใช่อย่างนั้น ทำร้ายหมดทุกคนไหมไม่ใช่อย่างนั้นเพราะอะไรครับเขามาอยู่ตรงนี้เขาบอกว่า เขาจะมาเอาลาภเอาผล นะฮะแล้วมีการงานร่วมอย่างเงี้ย มันต้องดูว่า อังคารเอ่ยเสาร์เอ่ยพฤหัสเอ่ยเขามาอย่างไรล่ะ นะครับ เขารับหน้าที่อะไรมากับคุณนะเฉพาะคุณนะลัคนาเดียวกันราศีเดียวกันแต่ ดาวเขามาให้คุณให้โทษไม่เหมือนกันมันเฉพาะบุคคลละทีนี้ชี้เลย แกละ <laughs> ฉันมาเพื่อแกฉันมาเพื่อแกฉันมาเพื่อแกคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเฉพาะบอกเขาเรียกว่าเฉพาะเจาะจง นะฮะ แต่ผมไม่เห็น ว่าดวงชะตาของคุณเป็นยังไงพอผมไม่เห็นแล้วเป็นยังไง แต่ผมก็จะพยายามยกข้อมูลที่พอจะยกมาได้ เอามาทำนายเพื่ออะไรฮะให้ใกล้เคียงที่สุดก็แล้วกันนะ ในที่นี้ก็ต้องขอยก ท่าน มหาทักษา มาร่วมพิจารณาฮะอัญเชิญท่านมหาทักษามาร่วมพิจารณากันหน่อยนะฮะ ถ้าสมมุติว่า คือมหาทักษามีทั้งหมด8ทักษา บริวารอายุเดชศรี นะครับ มูลละอุตสาหะมนตรีการกินี นะครับ จะเป็นอะไรก็ช่างเหอะ ถือว่าดีหมดนะครับบริวารอายุเดชศรีอ้าวดีหมดแหละ ขออย่างเดียว กาลกินี นะครับกาลกินีถ้าตกกาลกินีคือไม่ดีไม่งามทั้งหลายทั้งปวง แต่ทักษาดีเนี่ยมันจะมีดีเลิศก็คือสีสีคือสิริมงคลครับ คุณไม่ต้องไปจับอะไรหรอกคุณจับแค่สีกับกาลีก็พอแล้ว นะครับ สีคือดีดี กาลีคือไม่ดีเอาซะเลย นั่นเป็นอย่างนั้น นะฮะ ถ้าสมมุติว่าอังคารเป็นกาลีล่ะ หรือเสาก็ได้อะสององค์เนี่ยหนึ่งในเนี้ยมีใครดันตกกาลีพอดีเอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะไม่ดีอะไรไม่ดี ตัวคุณ ต้องกระโดดลงมาฮะ ต้องกระโดดลงมาแก้ไขลาภผลที่คืองานที่มันได้ลาภผลน่ะ มันจะเกิดปัญหาอะไรบางอย่าง ถ้าสมมุติว่าเนี่ยเสาหรืออังคารเนี่ยถ้าสมมุติเป็นกาลกินีขึ้นมาเนี่ย ไองานของคุณที่มันได้ลาภได้ผลเนี่ยมันเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วนะ คุณต้องไปแก้ไขมันนะ คุณต้องไปแก้ไขมันนะ เนี่ยถ้าหากอังคารหรือเสาร์เป็นสิริมงคลเอาละทีนี้รูปปากเลย คืองานฉันไปตกลาภะและตัวฉันก็อยู่ลาภะอ่ะทำอะไรล่ะครับรับไปสิเต็มเต็ม นะ เศรษฐีคือซันตาคลอสมานอกเขาเรียกว่าซันต้ามานอกฤดูกาลเลยอ่ะ <laughs> นะฮะกวางขี่รถกวางเรนเดียร์มาเลยครับนะฮะแจกนอกฤดูกาลเลยนะ หน้าร้อนแท้ๆนะครับซันต้าแจกของอ้าวได้สิก็แม่นะฮะคุณสถิตซะอยู่อย่างนี้ <laughs> ซันต้าต้องมานอกฤดูกาลแล้วล่ะ <laughs> นะถ่ายได้อย่างนั้นถ่ายได้อย่างนั้นนะครับเนี่ย อังคารมาอยู่เงี้ยถ้าหาก ทักษามาดี นอกฤดูกาลเอาไปเลยซันต้ามาให้แต่ถ้าทักษาเสีย อันนี้ไม่รู้จะพูดยังไงก็เตรียมนะฮะเตรียมไปแก้ไข ความเสียหายที่งานได้สร้างความเสียหายอะไรบางอย่างให้คุณ นะครับ ไปแก้ไขเอา หรือจะบอกว่า กัมมะเนี่ยเสาเนี่ยเป็นกัมมะกัมมะเนี่ยมันเป็นงานก็ได้ หรือการกระทำก็ได้นะการกระทำก็ได้นะบอกก่อน มีการกระทำอะไรถ้าเป็นสิริมงคลเนี่ยสองอันนี้หนึ่งในเนี้ยเกิดเป็นสิริมงคลเป็นสีเงี้ย ถ้าไม่ใช่งานไปกระทำการบางอย่างแล้วประสบความสำเร็จได้ลาภได้ผลไป นะครับถ้าหากเป็นกาลกินีคุณได้ไปกระทำการอะไรบางอย่าง เกิดความเสียหายแก้กันสิฮะทำไปแล้วเอ้างานซ้ำซ้อนเนี่ยแก้ต้องตามกลับไปแก้ กระทำแล้วต้องแก้ไขเพิ่มด้วย นะหรือไปกระทำการอะไรบางอย่าง เกิดความเสียหายกับลาภกับผลของคุณระวังให้ดีถ้าเป็นกาลกินี นี่แค่เอาทักษะใส่หนุกๆยังมีศาสตร์อื่นๆคืออย่างนี้ครับ ทักษะใส่อะมันทายอย่างผมได้แต่อะไรฮะ แต่บางทีเนี่ย ทักษะเป็นสีใช่ฮะผมทายเมื่อกี้ผมเมื่อสักครู่ที่ทายไม่ผิดหรอก แต่เป็นสีเนี่ยได้อย่างที่บอกแหละ แต่ถ้าเกิดมีดาวเดิมเนี่ยมีการกระทำอะไรบางอย่างได้มา แล้วอาจจะต้องเสียไปก็ได้ นะครับกาลีก็เหมือนกันครับอย่าเพิ่งตกใจฮะเป็นกาลีอ้าวถ้าเกิด ดาวเดิมเกิดให้คุณขึ้นมาเป็นกาลี เดือดร้อนไหมมันเดือดร้อนแหละ แต่มีคนมาช่วย ความทุกข์ร้อนนั้นเป็นยังไงก็คลี่คลาย ง่ายๆค่อยยังชั่วหน่อยแม่คิดว่าจะแย่ซะแล้วแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ นะครับสีก็สีกาลีก็กาลีอาจจะมีสีอาจจะมี ดีแล้วไปแย่หรือกาลีแย่แล้วกับมีส่วนดีอันนี้ได้ คือถ้าดูทั้งหมดเนี่ยมันจะเห็นเฮ้ยหรืออาจจะเรียกว่าดีแล้วดีเลยแย่แล้วแย่เลยก็ได้นะหรือโอ้ยแย่อีกต้องเป็นปี2ปีแน่อะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่คน นะครับเนี่ยประมาณอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวพระรหัสจะย้ายจากเมษไปสู่พฤษภเนี่ย นะครับมีคลิปต่างหากแล้ว มีคลิปต่างหากอยู่แล้วดูได้ นะฮะแล้วบางคนบอกเอาแล้วทักษะฉันจะรู้ไหมเนี่ยฉันทักษะอะไรไม่ยากครับ เดี๋ยวท้ายคลิปมันจะมี วิธีการหาทักษะมีลิงก์แปะไว้ให้คุณจิ้มเข้าไปดูนะฮะแล้วก็ พระรหัสย้ายราศี30 เมษาเนี่ยพระรหัสจะย้ายราศีจากเมษไปสู่พฤษภเนี่ยก็มีคลิปให้จิ้มไปดูนี่เอาจกเอาใจกันขนาดนี้โอ้โห เอาไงกันอีกเนี่ยเอาอกเอาใจกันขนาดเนี้ย <laughs> นะครับนะฮะอ่ะ มาต่อดาวอื่นกัน นะครับ ไหนดูการเงินสิ <laughs> เอาเงินดาวศุกร์เนี่ยเงินดาวศุกร์นะครับ อย่างที่บอกครับตัวเองเนี่ย อ่านในทายดีก่อนคือผมเนี่ยเหรียญมันมี2ด้าน มีหัวมีก้อยผมจะเสนอ หัวก็ให้ก้อยก็ต้องให้เพราะว่าอะไรฮะ บางคนเขาดีอ่ะแล้วเราทายแต่ก้อยอย่างเงี้ยเฮ้ยฉันดีอ่ะไอ้ส่วนดีก็ต้องให้เขาฟังด้วย น่าจะพูดอะไรดีๆอ้าวและไอ้คนที่มันไม่ดีอ่ะก็ต้องพูดไม่ดีให้เขาฟังด้วยสิ ยุติธรรมเสมอ <laughs> ยุติธรรมเสมอนะครับ ดาวศุกร์นี่เป็นดาวการเงินของลัคนาราศีเมษนะครับ มาอยู่แบบเนี้ย อันเนี้ยต้องขอบอกว่า ลัคนาราศีเมษเหมือนกับว่าคุณเนี่ยงานที่คุณทำเนี่ยมันจะออกลาภออกผลเมื่อกี้บอก ได้ลาภได้ผลแต่ มันได้นะ ยังไงเสียก็ต้องได้ลาภผลล่ะครับ นะครับแต่ขอให้ระวังไว้นิดหนึ่งระวังนะฮะเงินยังมาไม่ถึงครับเนี่ยยังไม่ทับลักรอเลยฮะรอดาวศุกร์ มาทับลัก นะครับมันก็จะเต็มเม็ดเต็มหน่วย ตอนนี้เหมือนกับ ฉันได้นะเงินทำงานเสร็จส่งงานเรียบร้อยอะไรเรียบร้อยเฮ้ยเงินน่ะตัวเลขออกมาเรียบร้อยแล้วเฮ้ยแต่เม็ดเงินเนี่ย บางคนก็ยัง บางคนก็อาจจะยังมาไม่ถึง หรือมาถึงก็มาแค่บางส่วน นะครับ จะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเนี่ยต้องรอดาวศุกร์ไปอยู่ที่เมษก็อีกไม่นานหรอกครับดาวศุกร์เขาเดิม28วันแค่นั้นแหละแหมใจเย็นหน่อยใจเย็นหน่อยใจเย็นหน่อยเดี๋ยว เขาก็มาถึงแล้วนะคือเงินก้อนนี้ดูแล้วเงินก้อนนี้ยังไงเสียก็ต้องได้ นะครับยังไงเสียก็ต้องได้นะฮะแต่มันจะได้ตอนช่วงที่ดาวศุกร์ไปอยู่ที่ราศีเมษก็ประมาณอีก28วัน โดยดวงดาวนะแต่ความจริงอ่ะ บวกลบ เป็นอาทิตย์อาทิตย์ได้นะครับ มันเขาเรียกว่าแสงแห่งดาวครับผมพูดกับลูกค้าผมเสมอว่าแสงแห่งดาวเนี่ย เช่น วันนี้พระอาทิตย์ขึ้น 6:30 แต่เชื่อเถอะนะ6 โมงคุณออกไปเฉิดฉาย หน้าบ้านได้แล้วไม่ต้องใช้ไฟฉายไม่ต้องเปิดไฟหน้าบ้านสว่างพอที่จะออกไปวิ่งไปอะไรได้เลย ทางอ่ะ ทำไมไม่ต้องทำไมถึงไม่ได้ถือไฟฉายไปล่ะก็ในเมื่อพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนี่สว่างมาจากไหนเขาเรียกแสงแห่งดาวมาก่อนตัวยังไม่มาเลยแสงมาก่อนเหมือนกันล่ะครับ การที่อย่างดาวพฤหัสเนี่ย พฤหัสอยู่ที่เมษณวันนี้เดี๋ยวนี้แสงของพฤหัสไปสู่พฤษภเรียบร้อยแล้ว นะฮะเหมือนกับบอกว่าเหตุการณ์จากพฤหัส ได้เข้าสู่พฤษภแล้วใช่ไหมใช่ครับ ใช่ครับ ทั้งดีและร้าย ทั้งดีและร้ายเข้าสู่พฤษภแล้วดีก็เข้าแล้วร้ายก็เข้าแล้ว เอาเข้าแล้วทำไมฉันยังไม่ได้ เขามีระยะเวลาในการดำเนินงาน1ปี นะฮะตกลงกันว่าใน1ปีเนี่ยฉันจะสร้างเรื่องนี้ให้เธอนะเมษ <laughs> ใช่ไหมเขามีเวลา1ปีวันไหนล่ะก็แล้วแต่เขาสิ แต่เชื่อเธอนะเขาทำงานเขาแน่แหละผมไม่เคยเห็นดาวดวงไหนไม่ทำงานสักคนเดียวที่มาดูดวงผมนะผมไม่เห็นดวงคนทั้งโลกหรอกแต่ก็เห็นอยู่หลายพันคนและก็ พอได้อาศัยดูแหละ ก็ไม่เคยเห็นดาวผิดพลาดแม้แต่ดวงเดียว ทุกดวงด้วย ทุกดวงด้วยทุกคนด้วย นะครับ เต็มที่ <laughs> เขาทำแน่เรื่องหนึ่งเรื่องใดแหละเรื่องหนึ่งเรื่องใดแน่ ทีนี้ดาวศุกร์เนี่ย จะบอกว่า เขาอาจจะ มาอยู่ที่ราศีเมษเนี่ยอีก28วันบางทีอีก15วันเขาออกฤทธิ์ออกเดชก็เอาเงินทองเนี่ยที่มาคาค้างคือว่าที่มาค้างคาอยู่ตรงเนี้ย เหลืออีกสักประมาณ15วันคุณอาจจะได้ก็ได้บางคน28บางคน30กว่าวัน เห็นไหมมันมี คือเขาอยู่ในพิกัดที่เขาจะทำเหตุตรงเนี้ย เขาไม่ได้เหมือนมนุษย์เราครับเขาไม่ได้ตอกบัตรนะครับ อย่างเช่น อยู่ราศีกุมย้ายมาที่มีนวันที่2เมษาเชื่อเถอะ30นี่เขาก็ คือ20กว่ามีนาคมเนี่ยเขาก็น่าจะซัดได้แล้วสำหรับบางคนดาวศุกร์เนี่ยอะไรอย่างเงี้ย นะอะไรอย่างเงี้ย คือตรงนี้นะครับ เหมือนกับเงินเงินทองทองของลัคนาราศีเมษตอนนี้มันต้องบอกว่าติดขัดใช่ไหมติดขัดอยู่แต่มันติดอยู่เฉพาะ บางโอกาสนะครับ หรือว่ายังไงเดีย คือฉันต้องได้เงินก้อนนี้แต่วันนี้มันมีเบรกอะไรบางอย่างอยู่แต่เดี๋ยวสักพักมันจะต้องวิ่งมาครับเชื่อ นะครับ นะฮะทีนี้ ราหูเนี่ย คือใคร ราหูคือเจ้าเรือนลาภะเห็นไหม งานคุณงอกเงยเงินคุณ ลาภผลของคุณมันกระจุกอยู่แถวราศีมีนเนี่ย มันกำลังจะบอกว่าเฮ้ย มันอีกนิดนึง <laughs> นะ รอก่อนแป๊บนึงเนี่ยรอก่อนตกเบิกอะไรก็ยังอ่ะเฮ้ยรอแป๊บหนึ่งใจเย็นๆก่อนรอแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าทักษะดีๆเนี่ยก็อาจจะรวดเร็วหน่อย นะครับทักษะเสีย ติดไฟแดงนานหน่อยฮะตำรวจปล่อยแต่แยกโน้นนะเฮ้ยฝั่งนี้ยาวเป็นกิโลแล้วไม่ปล่อยไฟสักทีอะไรอย่างนี้ได้ด้วยเหมือนกันอยู่ประมาณนี้ต้องรออีกนิดแต่ได้แน่ละได้แน่แหละใจเย็นได้แน่ละแต่รอหน่อย น่าจะเป็นเงินก้อนใหญ่มีน้อยนะ <laughs> ต้องบอกงี้เงินก้อนนี้ราศีเมษช่วงนี้ นะครับ ในเดือนแถวแถวเดือนนี้นะบวกลบ หลายวันก่อนไปข้างหน้าอีกสักประมาณ20วันเนี่ย นะครับ ถือว่าโอเคนะ อันนี้อัดคลิปเนี่ย วันที่18นะ อัดคลิป18มีนานะบอกก่อนนะอัดคลิป18มีนานะเพราะเดี๋ยวเขาบอกว่าอีก20วันเขาไปดูสักวันที่25เมษาอีกบวกอีก20วันต้องเข้าใจตรงนี้ด้วย25มีนา28มีนานะอัดคลิปอะ <laughs> 18มีนานะอัดคลิปอะบอกก่อนนะเดี๋ยวให้บวกลบอย่างนั้นยุ่งเลยนะบวกตรง18มีนานะจ๊ะ <laughs> คืออย่างนี้ นะครับ คือลาภผลของคุณเนี่ยงานคุณเนี่ยมันประสบความสำเร็จดีแหละแต่เดี๋ยวเถอะต้องบอกไงเดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะอะไรฮะ ลาภผลมันจะไปกระจุกอยู่สักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็โฟลว์เข้ามาครับใจเย็นหน่อย ใจเย็นนิดนึง นะฮะ ทีนี้ ที่ราศีมีนเนี่ย ดาวอื้อเลย อาทิตย์ก็อยู่ อาทิตย์แปลว่าอะไรฮะ อาทิตย์แปลว่าปุตตะครับปุตตะแปลว่าอะไรฮะปุตตะเนี่ย เป็น งานจ็อบใหม่ๆก็ได้ปุตตะ นะครับงานจ็อบใหม่ๆก็ได้นะฮะคือตอนนี้ลัคนาราศีเมษถ้าพูดเรื่องงานนะในเดือนเมษานะ โอ้โห เพราะคุณเทินหัว <laughs> จ็อบเพียบ เรียกว่า จ็อบมาต่อท้ายกันเรียกว่าไงฮะงานของคุณเนี่ยจ็อบของคุณเนี่ยต่อท้ายกันเป็นหางว่าวเลย นะครับเงินก้อนใหญ่กำลังจะมาก็ว่าได้ ลัคนาราศีเมษขอบอกถือว่าเป็นเกณฑ์ดีนะเมษนะจ็อบใหญ่ต่อเป็นหางว่าวเลยเงินก้อนใหญ่ก็กำลังจะมานะครับแต่อะไรฮะ แต่ฉันมีพุธอยู่ด้วย <laughs> ฉันมีพุธอยู่ด้วย <laughs> นะครับพุธตรงนี้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรฮะพุธคืออะไรพุธอริอีกแม่ อริอะไรอริปัญหาไงครับ บางที งานจ็อบใหม่ๆคุณมาต่อเป็นหางว่าวเนี่ย นะครับ แล้วปัญหาก็อยู่แล้วมันก็ฟังรู้เรื่องนะงานเยอะปัญหาก็เยอะมันก็ถึงดาวไม่มาฉันก็อาจจะทายอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะดาวมาฉันก็ทายไปเลยทีเดียวนะฮะเหยียบคันเร่งตามไปเลยฮะเขาเรียกตามติดในไฟเหลืองฮะตามไปด้วยเลยก็เรียกว่าลูกติดพัน <laughs> มีเขาเรียกว่าไงฮะ มีปัญหาอุปสรรค ในช่วงนี้อยู่พอสมควรคือเบื้องหลังคุณเนี่ย เงินก็รออยู่เบื้องหลังลาภผลก็รออยู่เบื้องหลังงานที่เป็นเจ้าก็โอ้โห เป็นหางว่าวหรืออาจจะทายอย่างนี้ก็ได้ครับ เนื่องจากมีงานใหม่ๆมารอคุณอยู่เบื้องหลังอะเมษนะลัคนาราศีเมษนะ งานมารออยู่เบื้องหลังเต็มไปหมดเลย ทำให้ลาภผลและเงินทองคุณเนี่ยก็รออยู่เบื้องหลังเต็มไปหมดเลยคือฉันทำงานเสร็จเมื่อไหร่ไอ้ลาภผลถึงขยับมาอันนี้ก็ถ่ายร่วมตรงเนี้ยเนี่ยที่บอกว่าเดี๋ยวลาภผลมา เดี๋ยวดาวศุกร์เดินมาทับที่เมษคุณก็ได้ลาภได้ผลอ๋อคุณคงจะไปทำเนี่ย ไองานที่มารอข้างหลังอยู่เต็มๆเนี่ยคุณอะไรฮะคุณก็ไปทำพอทำก็ได้ตังค์พอทำก็ได้ตังค์อย่างนี้หรือเปล่าล่ะ แต่มันก็ต้องมีปัญหาอุปสรรค เกิดขึ้นเพราะอริอยู่ด้วยอริอยู่ด้วยก็ได้อย่างนี้ คลิปนี้น่าจะฉายเกี่ยวกับการงานล้วนๆเลยเพราะว่าขอเน้นที่งานแล้วกันนะ ขอเน้นที่งานแล้วกันนะลัคนาราศีเมษเพราะ มันเหตุนี้ต้อง ขอยิงไปที่อะไรฮะที่งานและเงิน ความรักถ่ายได้แหละแต่ ขอฉายเรื่องงานแล้วกันเดี๋ยวไว้คลิปหน้าค่อยว่ากันเรื่องอื่นมั่งนะฮะอันเนี้ย คือมันถ้าดูจากดวงดาวเนี่ย คงต้องฉายเรื่องเงินเรื่องงาน นะครับราศีเมษในงานเขากำลังมา และเงินเขาก็จ่อท้ายอยู่ด้วยน่าสนใจ นะครับนะฮะ แต่ข้อเสียต้องมีครับ ถ่ายข้อดีไปแล้วแหมฟังมานานแล้วข้อดี ลัคนาราศีเมษเนี่ย นะครับ อริ เป็นประ อริเป็นนิด นะครับ ดาวอริอยู่ตรงเนี้ย นะครับ ให้ระวัง ความเสียหายจากการงานให้ดีก็แล้วกันขอบอกแค่นี้ นะฮะ พุธเดินถอยหลังด้วย ตอนแรกอะเราพูดเหมือนกับไม่มีอะไรนะพูดจริงๆอะผมมองมาตั้งนานแล้ว <laughs> นะมองปลาตั้งแต่เขียนตั้งแต่เขียนเนี่ยอาทิตย์พุธศุกร์อังคารพระเกตอะไรเงี้ยตั้งแต่เขียนเนี้ย เอาละกูได้ทายดาวพุธเนี่ยตัว เรียกว่าตัวได้ทายเลยผมจะบอกให้งานเนี้ย แต่ทายเสียนะ ทายเสียนะ ไปดูด่วน ท้ายคลิปมีวิธีหารักษา อย่าให้พุธเสียนะจ๊ะ นะฮะเมื่อกี้บอกเฮ้ยอังคารเสียเสาเสีย ก็เสียหายอย่างนั้นแหละครับ นะฮะอังคารเสียเสาเสียก็เสียหายอย่างนั้นครับแต่ถ้าอังคารเสียเสาเสีย เอ้ย ไม่ดีเลยว่ะแต่ยิ้มในใจค่อยชั่วได้กู <laughs> เพราะพุธกูจะไม่เสีย <laughs> นะครับอย่าให้พุธเสียนะ <laughs> บอกก่อนนะงานเนี้ย นะถ้าพุธเสีย หนุกบอกให้เลยหนุกน้ำตานะไม่ได้หนุกอะไร นะครับ หากพุธตกกาลีตูม ระวังถูกหลอกถูกโกงเรื่องการเงินระวังการงานจะเสียหายครับ พูดได้แค่นี้ นะครับถ้าใครฟังถึงท้ายผมเนี่ย เห็นบางคนเนี่ยหลายคนน่ะ ประเภท อ่านหนังสือสามบรรทัดเนี่ยแล้วก็เลื่อนผ่านคุณจะไม่ได้อะไรจากผมหรอกจำไว้ นะฮะคนที่ดูถึงท้ายคลิป คุณจะได้สิทธิ์นี้ไปฮะไปดูพุธถ้าพุธเสียนะ ให้ระวังถูกหลอกถูกโกง นะฮะเรื่องงานที่ทำเรื่องเงินที่จะได้ งานที่ฉันทำเงินที่ฉันควรจะได้ระวังโดนหลอกโดนโกงครับระวังเกิดความเสียหายครับมาจากพุธนี่แหละมาจากพุธนี่แหละถ้าพุธกาลีนะ ฮะ ท่าทาง จะโดน นะฮะจะน้อยจะมากอยู่ที่แล้วแต่คน นะครับให้ระวังตรงนี้นะ ฮะสวัสดีครับ